มีโตหักมาเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิป
ไม่นั่งหรอ
อืม
นั่งเนี่ย
ครับ หาฟิล์มกันเยอะฮะอย่าไปหาฟิล์มกันเยอะ
ดรีมลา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  โลกร้อน
น่าจะครบแล้วนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอเริ่มกิจกรรมเลยเพราะว่าน้องๆอาจจะไปเที่ยวจุดอื่นอีกได้มีเวลา
อธิษฐานเนี่ย
แต่ใครยังไม่เคยมาสวนนงนุชมีไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับ มีเหรอครับอายกมือหน่อยสิครับ ใครไม่เคยมา อ๋อครับ วันนี้คุณครูพามาก่อนจะ เลี้ยงกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นมหนึ่งหมดเลยเหรอครับ เขาว่ามหนึ่งโรงเรียนเนี้ย เล่นกีฬาเก่งหน้าตาดีด้วย จริงไหมครับ เดี๋ยวขอคิดด้านนิดนึง เรียนเก่งด้วย จริงไหมครับ ทำไมเสียงอ่อยอะพอมีเรียนเก่งแล้วเสียงอ่อยเลย วันนี้ตอนเช้าก่อนจะเดินทางมาสวนนงนุชกินข้าวมาหรือยังครับ ยังนะครับ วันนี้ที่สวนนงนุชมีหลายที่ขายอาหารอร่อยนะครับ แต่ก่อนกินอาหารอร่อยเรามีพักเบรกให้ด้วย เดี๋ยวน้องทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีพักเบรกนะครับ คุณครูก็ใจดีครับ มีพักเบรกให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงจุดนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มโครงการ หินสวนหินล้านปียังมีที่สวยๆอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งดูก่อนนะครับ
ครับ
ถ่ายคลิปเหรอ
เชิญครับ
ครับ
ถ่ายให้ใคร
อ้าวถ่ายลงช่องไงฮะ
จงม้อยโจฮีกูเนี่ย
โอ้ยเขาหน้าไกลเกินบางที
ไอ้เฮ้ยเอ้ยถ่ายลงช่องเหรอวะมึงรู้เปล่าเนี่ยช่องใครโปรโมทช่องกูด้วยไอ้เบส
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวกูไปแสะ เอาเปล่านัก ยูทูบทั้งหลาย
เฮ้ยไอ้เบสโปรโมทช่องกูดิ
ใกล้กันนะ ทั้งหมดเก้าฐานตรงเนี้ยเราแบ่งทั้งหมดเก้าฐานด้วยกันแต่
ถ่ายจริงอะ
จริง
วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ฐานหนึ่งก่อนนะฐานที่หนึ่งเป็นเรื่องของ
เชื่อดูดิ
โปรโมทช่องหน่อยครับอี
พืชชายน้ำน้อยมีอะไรบ้างลูก
คิวเอ็ม
หนึ่งกลุ่มตะบอง
ถ่ายกี่นาทีอะ
อะไรสักอย่างกู
เพชรนะพวกนี้กลุ่มตะบองเพชรหมดเลยหรือตะบองเพชรหรือกระบองเพชรก็ได้นะลูกนะ
ถ่ายไปสามสิบสองวิจริงๆมีคลิปที่ถ่ายไปก่อน
ไอพี่ช่องชื่ออะไรนะ
สองชวนชมด้านโน้นนะครับสามสับปะรดสี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
อ่าตรงนี้ผ่านหรือยัง
แล้วมาสนนก
ด้านหลังของนักเรียน
ครับ
ช่องเอ็มคิวเค
เขาเรียกว่าลิ้นมังกรนะลูกนะ
สิบเอ็ดนะฮะ
เดินกลับไปหาที่ใหม่ก็ได้
ถัดจากลิ้นมังกรก็เป็นว่านหางจระเข้
ดูมาดูซะงั้นไป
หาคนนึงหาคนนึง
อ่าไปไวนิดนึง
ที่
นะแล้วก็มีเฟื่องฟ้ามี
เดี๋ยวเพิ่ง
สวยปะครับ
อากาเว่ด้วยเนี่ยฝั่งนี้อากาเว่
ชื่อเอ็ม คิวเค
อ่ามาถึงตรงรถครับ
นะลูกนะ
เรามีสองโชว์รูมนะมีเป็นโชว์รูมแรก
นะครับอ่าเดินมาอีกเดินมาอีก เดินมาด้วย
แอร์เย็นๆนะครับ เข้าไปเดินเล่นดูรถสวยๆกัน
นอกเหนือจากอากาเว่ก็ยังมี โป๊ยเซียนแล้วก็โป๊ยเซียนไร้หนาม
อ่า หรือบางคนเคยอาจมาเที่ยวแถวนี้แล้วนะครับ
พวกนี้เป็นพืชที่ใช้น้ำ
อันนี้เป็น
เป่ากูไปไหนอะ
น้อยรดน้ำผ่านนะครับก็พอนะครับต้องรดน้ำบ่อยถ้ารดน้ำบ่อยเป็นไงลูก
ไดโนเสาร์สองชนิด นะครับเป็นไดโนเสาร์ประจำถิ่นนะครับถ้าใครเป็นแฟนจูราสสิกไปถ่ายรูป
ตายนะลูกนะตาย นะรากมันเน่าแน่นอนนะฮะ
ได้นะก็คือสวนลอยฟ้าใครที่อนุญาต
นะ ฐานที่สอง
ไปเที่ยวนะวันนี้ไปเที่ยวแน่นอนนะครับเรามีต้นไม้
ฐานสองฐานสองเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะลูกนะ
เออ
ขยายพืชเราแบ่งทั้งหมดเป็นสองแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งแบบใช้มีด
ไม่เห็นนักเซลฟี่ป่ะครับ
ตามที่เลยแบบใช้มีด
เวียซาบาลาโตกิ
นี่ไงต้นอะไร
ทำคลิปลง YouTube เหรอ
ต้น
มันทำมันทำคลิป
เบ้
โอเค
มันจะส่งครู
นะครับ
เมล็ดมาจากไหน
แกไม่รู้หรอ
มาจากไม้ยืนต้นตะปูปลาไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ล้มลุกนั่นเองนะลูกนะ
ไม่
นี่นะผมเนี่ยหนึ่งแบงค์อันเนี้ยช่อง
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี ไป
เอ็ม คิวเค
ใช้มีดใช้มีด ติดตาต่อยอดแบ่งกอแยกหน่อตัดชำนะครับนี่เป็นการต่อยอด
ผมจะยึดช่องเอ็มคิวเค พี่
นอกเหนือจากนั้นยังมี นะ
เออ
เมื่อขยายพันธุ์พืชเสร็จแล้วก็มารดน้ำระบบน้ำเรามีทั้งหมดอยู่สามแบบด้วยกันแบบน้ำหยดพ่นฝอยแล้วก็พ่นหมอก นี่ระบบน้ำหยดง่ายๆเลยจากเบอร์สามเรานี่เยอะแยะเลยนะครับขวดพลาสติกเยอะมากกูแอบไปเห็นบ่อยอยู่นะ ฉะนั้นเราเป็นวัสดุเหลือใช้เนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่โดยที่เติมน้ำนะแล้วก็ร้อยเชือกเจาะรูที่ฝานะฮะแล้วน้ำก็จะหยดลงมา
โอเคไม่อยากไป
หยดลงมาใส่บริเวณโคนต้นไม้ ที่อยู่ในปลอกใหญ่ๆนะลูกนะกลุ่มที่อยู่ในปลอกใหญ่ๆหรือในกระถางพวกนี้จะดูด ดูดนักเรียนดูดซับน้ำซึมน้ำนะฮะ นำไปเลี้ยงลำต้นนั่นเองนะลูกนะในนี่คือกลุ่มของน้ำระบบน้ำหยดนะครับ และอีกแบบหนึ่งแบบพ่นฝอย คนปลูกใหม่ลูก อีกแบบหนึ่งคือแบบระบบพ่นฝอยพ่นฝอยนี่สำหรับไม้ล้มลุกในแปลงต่างๆนะฮะพืชผักสวนครัวได้ที่ต้นไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับนี่เป็นระบบพ่นฝอยเหมือนเหมือนสปริงเกอร์ก็ได้นะลูกนะแต่แต่ก่อนนะ สนามหญ้าของเราเตะบอลเกลี้ยงเลยตอนนี้ทำเป็นโดมหมดแล้วนะลูกนะทำเป็นโดมหมดแล้วนะครับนี่แบบสปริงเกอร์นะอีกแบบหนึ่งแบบพ่นหมอกไม่เปิดเพราะว่าเดี๋ยวกลัวพวกเราจะไม่สบายกัน
พ่นฝอยพ่นหมอยพ่นหมอก
พ่น
นะลูกนะต้องระวัง
อ่ามีมีสามระบบ
เออ พ่นหมอก
เย็นเดี๋ยวร้อน
อ่าน้ำหยด
พ่นฝอยแล้วก็พ่นหมอก
เดี๋ยวจะไม่สบายกัน
พ่นฝอยพ่นหมอยพ่นหมอก
เออโอเค
พ่นหมอยพ่นหมอย
ไปหมดแล้ว
อ่านี่ฐานนี้ก็ได้นี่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 ถ่ายไป พ่นหมอกพ่นหมอยอันนี้ เนี่ยแบบฝอยนี่แบบฝอยบางทีมันต้นไม้มันมารับรับน้ำจากอะไรนะ รับน้ำโดยโดยการใช้ไอ อากาศธรรมดาแบบนี้
สามส่วนด้วยการพวกนี้จะย่อยสลายได้ค่อนข้างเร็วนะแต่ถ้ากิ่งไม้ใหญ่ๆเราก็สามารถบด
เห็นไหมต่อ รากอะไร
เจ็ดเดือนนะลูก
ฮะ
ต้นไม้แบบนี้รากอะไร
แล้วว่าลากอะไรนะลากฟอย
รากอะไรรากอากาศเนี่ยกินรากเออรากอากาศ
กินอากาศ
ไม่ใช่รากอากาศอากาศมันจะเออมันจะกินพวกอากาศตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเนี่ย อาสารสี่
อ่ะมา
สารโฟ
แต่น้ำมันเก่าที่ใช้แล้วเนี่ย เราสกัดเป็นพลังงานไบโอดีเซลได้นะลูกนะนะฮะ นี่พลังงานไบโอดีเซลเราตรงนี้ใครผู้คิดค้นพลังงานไบโอดีเซลลูก ในหลวงรัชกาลที่
เป็นไงระเบิดปุ๋ย
เก้านะครับเก้า
ไปไป ฐานที่ห้าไบโอดีเซล
ไปฐานที่ห้าแล้วเหรอ
ไบโอดีเซล นี่
ไบโอลันเต
แล้วเบสถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบนี้ เอาอีกถ่ายไปคู่กันมันจะได้ไม่
มาแล้ว
เอาไปใช้
แป๊บ
ไปต่อ
โอเค
ก็เป็นของตัวเอง
เนี่ยไบโอดีเซลเออวิธีการทำ เอาไปใช้เดี๋ยวคุณจะไปตัดต่อ
นี่ อ่า อ่าที่หก พิษ
นี่ผู้ดูดสารพิษเป็นแบบนี้ เอาปลูกไว้ในห้องก็ได้หรือว่ารอบนอกที่บ้านเราอ่ะ นี่อันนี้ดูดรังสี
ตอนนี้เต็มเต็มกันก่อนละ
ไอเบสดูดรังสีเนี่ย อันนี้
อ๋อเขาทำ
ถ่ายนะอ่าดูดรังสี
แล้ว
การจัดสวนให้อยู่อาศัยนี่เราสามารถ
อ่า
ดูดรังสีจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อันนี้วางหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะ กระบองเพชรมือครุฑนี่ จอคอมพิวเตอร์
ข้อมูลต่างๆ
สามารถคายออกซิเจนกลางคืนได้นี้คายก๊าซออกซิเจน ลิ้นมังกร นี่ นี่อันนี้คายก๊าซออกซิเจน โอ้ครูไปปลูกว่านจระเข้ดีกว่า เนาะ เนี่ยอันนี้คายก๊าซ แล้วก็ทำบล็อก
Get a rainy string.
จัดสวนที่อยู่อาศัย
ร่มบ้างแล้วสีดูใบดูดอกนะลูกนะ นะครับต้นคริสต์มาสคือต้นสนนั่นเองโอ้เราก็งงต้นสนนี่มีหลายชนิดด้วยกันอย่างสนสนผักสนพนาสน
กล้องจะพอป่ะ
ฮะ
กล้องมีฐานที่แปด
ใบแตกต่างกันออกไปมีหลาย
นี่แล้วหนูก็ถ่ายนี้ไป ถ่ายถ่ายตรงนี้ไปถ่ายที่เป็น
สับปะรดสีสวย
ยุคดึกดำบรรพ์
สับปะรดสี
การเจริญตัวของก็
เบสเบสเอาไปก่อนด้วย
ประมาณหนึ่งเซนติเมตร อ้าวรอสักครู่หนึ่ง วัยรุ่นวัยรุ่น ปาล์มวาเลนไทน์ปาล์มที่เป็นรูปหัวใจเป็นไม้หายากชนิดหนึ่ง
อ๋อมันใส่แบบนี้ใส่
ใช่ใบมันจะโค้งลงมาจบการเป็นรูปหัวใจกันนะฮะเขาเรียกว่าปาล์มวาเลน
มีต้นไม้มีพิษไหมเด็ก
วาเลนไทน์
มีต้นไม้มีพิษป่ะ มี ถ่ายมนต์หายากให้หน่อยดิ แค่นั้นแหละปะ
ทั้งหมด
ก็บ้าแบบ
กันนะไม่ว่าจะเป็นเอ้ยรักษาโรคเบาหวานขับปัสสาวะ นี้เลย
<laughs> แย่งกู
ใช่มีหลากหลายชนิดเหมือนกัน บางตัวนี่
มีเก้าฐานใช่ไหม
ครับใช่
อ่านี่
อืม
สมุนไพร
อันนี้เป็นแบบปี
ไหนตะลิงปิงอยู่ไหน
พ่นฝอยนะครับ เพื่อ ไป ตะไคร้สำหรับกลุ่มหนึ่งจะพาไป
พอ
ไหนตะลิงปิง
ตัดตรงนี้
เนี่ยท้องอืดนะเวท
ครับ
กะเพราดีปีว่าน้ำมะเกลือ แก้วอันนี้ยาระบาย
คอมโบ
ยาแก้ไอของเสมหะก็บอระเม็ด
The Shake of Head
ยาระ
บำรุงกำลัง
กลุ่มยาแก้ความร้อน
กินยาระบายระบาย
กลุ่มยาระบาย
เฮนเบลมึงอ่านภาษาไทย
มะขามว่านหางจระเข้
เอฟนะ Not the
ถ่ายเป็นคลิปเลย
atomic bed fish กินมือใช้ have both smell and
เดียวเนี่ยแบ่ง แบ่งแบ่งกันฉีกไปไปด้วยกันฉีก
นะไป
เดี๋ยวครูไปหามาปลูกอยู่ ปลูกในน้ำ เลื่อนแก้ว
นาลาเต้
มะฮอกกานีเหรอวะนี่เหรอ
หายาก
ใช่ฮะถ้าเราลงกันนี่
น้อยหน่ามะยม
หอมระเหยกัน
อ่อนพิษขจรเสลดพังพรขจรไปทำน้ำพริกได้นะ
นะลูกนะ
ป้ากับป้าไงคะ
ถ้าเราทำได้โลกก็ไม่ร้อนละ
ดูกูแล้วดูกูส้วมไง แล้วมึงดูกูส้วมไง
ความสุขกับสู่เราไปเลย Gotta got away to friend to friend and adventures to the friend and the third yeah.
มหันตภัยครับไม่ใช่เกิดประเทศไทยประเทศเดียวแต่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วแต่ว่า จะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่เกี่ยวกับว่าอยู่ใกล้มหาสมุทรไหมหรือติดทะเลไหมนะครับถ้าประเทศไหนซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ติดกับมหาสมุทรหรืออยู่ในมหาสมุทรเนี่ยโอกาสความรุนแรงเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าชัยภูมิของประเทศเป็นประเทศที่ภูมิประเทศที่ดีนะครับพายุที่จะรุนแรงมากขึ้นก็อาจจะบรรเทาลงได้นะครับยังมีอีกหลายประเทศนะครับที่เขาเกิดความเสียหายมากนะครับเกิดความแห้งแล้งฝนทิ้งช่วงเกิดน้ำท่วมเกิดแผ่นดินไหวนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่จะถามครับเมื่อกี้ดูนะครับว่า มีการ์ดอยู่สามตัวใน
ต่างยาวก็เราจะลงต่างยาว
ชั้นบรรยากาศของโลกที่มีความหนาถึง แปดสิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยก๊าซเรือนกระจกหลายชนิด
จำนะสอบนะออกสอบ
เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน และไนตรัสออกไซด์ แต่เมื่อราว สองร้อย ปีที่ผ่านมา กิจกรรมของมนุษย์ในสังคมยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม กลับเป็นตัวการทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น และก๊าซเหล่านี้นี่เองที่เก็บพลังงานความร้อนไว้มากขึ้นมากขึ้น จนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนในที่สุด รายงานของคณะกรรมการระหว่างประเทศว่าด้วยการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศหรือ ไอ พี ซี ซี ยืนยันว่า ช่วงศตวรรษที่ผ่านมาอุณหภูมิเฉลี่ยที่ผิวโลกเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส และคาดว่าในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อุณหภูมิเฉลี่ยที่ผิวโลกจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งจุดสี่ ถึง ห้าจุดแปด องศาเซลเซียส ซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากการเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณของก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงประเภทน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ ในกิจการอุตสาหกรรมและการขนส่ง รวมถึงการเพิ่มของก๊าซมีเทนจากภาคการเกษตรและปศุสัตว์ ไอ พี ซี ซี ยังพบว่าอุณหภูมิของโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลก โดยประเมินสถานการณ์ขั้นต่ำไว้ว่า เมื่อโลกร้อนขึ้นเพียง หนึ่งจุดสี่ องศาเซลเซียส จะเกิดพายุใหญ่ถี่และรุนแรงขึ้น ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ภัยแล้งแผ่ขยาย เกาะแก่งและพื้นที่ชายฝั่งทะเลจะถูกน้ำท่วม ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ แถลงว่า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมา เป็นปีที่ร้อนที่สุดอันดับ สาม รองจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับตั้งแต่ที่เคยมีการบันทึกกันไว้ อุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี่เอง ส่งผลให้เกิดคลื่นความร้อนทั่วทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา
เราต้องสูญพันธุ์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เรื่องง่ายๆเล็กๆที่เราจะสามารถช่วยโลกใบนี้ได้นะครับร่วมกับมนุษยชาติทั่วโลกคือช่วยกันปลูกต้น
ต้นต้นไม้
ใช่ น้องๆรู้เบื้องต้นแล้วว่าต้นไม้ช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คายก๊าซออกซิ
ใช่
ใช่นะครับอันนี้เป็นปัญหาง่ายๆที่เราช่วยกับมนุษยชาติทั่วโลกได้เราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับว่าเราต้องใช้วิธีนี้นะครับหลักนี้เข้ามาอันนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ละประเทศน้องๆรู้จักประเทศจีนไหมครับ เอ๊ะตอนนี้ถ้าดูข่าวเนี่ยในทั้งในสื่อต่างๆใน YouTube ในเอ่อ ในอะไรนะในเฟซมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเขาครับใครรู้บ้าง ถ่ายรูปในกรงผักได้นะครับ มีฟักออกแล้วนะครับ แฟงออกแล้วนะครับ
ที่เอาไปปลูกที่บ้านอ่ะต้นเท่านี้แหละ
แล้วก็จะมีบวบออกแล้วนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับแต่
มันมันจะขยายตามเขาเรียกว่าอะไรตามกระถาง
ใช้ตามองได้แต่อย่าใช้มือดึงนะครับนะครับเก็บไว้
ตามไซส์
แก้วดอกซ้อนสร้อยไก่นะครับ อันนี้คือบานชื่นมีหลายสีนะครับ ฝากคุณแม่อ่าอันนั้นสวยครับอันนั้นหายาก อันนั้นเป็นสีเขาเรียกว่าบานเย็นนะครับ อันนั้นสวยครับ
ครับจะซื้อ
ซื้อเลยครับ เดี๋ยวไปจ่ายพี่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่เขาห่อให้นะ อ่าสวยครับไอ้จะมีดอกแล้วลูกเป็นลูกเป็น ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับฝากคุณพ่อจะมีดอกแล้วตั้งดอกตูมเลย ขอตรงนู้นครับ
ได้เลือกดอกอะไรไปไหมครับ
ซื้อกินหน่อย
ได้เลือก
เอาไหนดี
อันนี้เหลือต้นสุดท้ายนะต่อยอดครับ
ชอบสีม่วงอะไอ้ชมพูชมพูอันเนี้ย
ไปเปลี่ยนกระถาง
สีม่วงพ่อ
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ชมพูบานเย็น
นั่นแหละ
ครับ เปลี่ยนกระถางสี่นิ้ว
เอาอันนี้เหรอ
ใช่
มันตูมไปป้าอย่างมันเอียง
ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
สวยอยู่นะ
อันนี้มันก็บางไป
จ้า สนใจซื้อได้เลยนะจ้ายี่สิบบาทจ้า
ดูไม่ก็อันนั้นอะ
ดอกน้อยไป
ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดเลยนะน้ำขนมซื้อเก็บไว้นะครับใครสนใจซื้อได้เลยนะครับน้ำขนมนะครับ
เฮ้ยเหมือนต้นเหมือนต้นสนมันคิดมากเลยอ่ะ
เนี่ย
อืมเนี่ย
ก็สวยดีสวยสวยสวย ถ่ายไปเรื่อย
ประเด็นคือยายไม่ตอบ
เนี่ยเดี๋ยวไปนี่นะครับวันนี้
ๆอะไรนะ
ถามยายยายไม่ตอบ
ว่า
ไหน
มา
ดูแชทหน่อยดูแชทไม่ได้มองไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก
เชิญเลยครับลูก หยิบหยิบ
หน้าตาดูเศร้าๆ
คุณอาจารย์ได้เลยลูกหยิบรับได้เลยขอบคุณครับ หยิบต้องให้เพื่อนลูกหรือจะไม่
เออ
เพื่อนนี่ลูก ทานข้าวเที่ยงลูก คนไหนอยาก relax นะลูกนะเดิน relax ล้างไม้ล้างมือได้ลูกที่ห้องน้ำ
ดูมันถ่ายแล้วลูก
ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นะครับ
ไม่ไหวแล้วโอ้ยบ๊ายบาย
พูดไม่พอเลยอ่ะ หน้าตาดีแต่ว่าพูดไม่เพราะอ่ะ บ๊ายบายครับพูดอย่างนี้ลองพูดดิ
บ๊ายบายครับ
ไม่เสียงบางกว่านี้
เอาเล่นน้ำก่อน
เออแล้วรอสุดยอดอันเนี้ยสุดยอด
คนไหน
ยอดพวกออก
ฝนตกฝนตก
ครบครบไหมครับ
ชอบเกิดเรื่องอะไร
ครบกันไหม นนนคนหนึ่ง
เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ
เอาขึ้นสิ
ดีมากเลยตายแล้วครับ
อะไรนะ
ตายเพราะทุเรียน
เกือบตายเพราะทุเรียนหอมดิ ชอบทุเรียนจะตาย
เอาขึ้นสิ
อยากได้กระบองเพชรนะแต่กูขี้เกียจซื้อเพราะว่า
กินไอติมทุเรียน
ไปคิดไปเร็ว
ถ่ายถ่ายถ่าย
ครับ เออ
โอ้โหด้านหลัง
อ่า ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
เป็นการฝึกลายเส้นผมจะยึดกล้องของคุณ เอ้ยช่องนี้อ่ะ
แก้วกับ
ทำอะไรอยู่ครับ คุณครับ
มึงเอ้ย
คุณครับ
บีผับพ่อ
นะครับ ใครจะขึ้นรถนะฮะสวัสดีครับ ใช่ เอ้าโหถ่ายมาขนาดนี้ไม่รู้กันเลยไงวะเนี่ย
มาขึ้นรถกัน แล้ววันนี้ผมจะพาขึ้นรถทางของผมนะครับ ผมมีเงินเยอะมาก
ขึ้นไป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  ไปขึ้นไป อ่า ขึ้นไปนะ
ๆไปคันไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นคันนี้แหละ
สวัสดีครับ คนเดิมเลย คนเดิมเลย
แค่นี้ทำไม
น้องพากูไปเอากระเป๋าก่อนกู
เอ่อ ถ่ายคลิป เอาแล้วเห็นหน้าเต็มเต็ม เออ แสงมันสว่างมากเลยอะ แสงสว่าง
พูม่านะครับ ถัดมาด้านซ้ายมือตัวนี้คือสวนน้ำตกครับที่นี่มีน้ำตกให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยนะครับ
อ่านไม่ทัน
แล้วก็ซ้ายมือตัวนี้เขาเรียกว่าตึกมดนะครับจะเป็นมดกานะครับเปรียบเสมือนพนักงานสวนที่นี่นะครับพนักงานที่นี่สามพันกว่าคนเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างตึกมดตัวนี้จะมีร้านอาหารด้วยนะครับร้านอาหารพระคุณนะครับ ส่วนด้านขวามือตัวนี้คือสวนด้านสองนะครับตัวนี้เป็นโชว์รูมรถนะครับ ด้านบนโชว์รูมตัวนี้จะมีคาเฟ่แมวให้น้องๆขึ้นชมด้วยนะครับ ส่วนด้านซ้ายกำลังก่อสร้างทำเป็นสวนดอกไม้นะครับข้างในมีร้านกาแฟด้วยนะครับเป็นสวนดอกไม้นะครับ ขวามือนะครับข้างในมีที่ให้อาหารกวางด้วยนะครับเป็นกวางน้อยทรายนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้คือสวนอากาเว่นะครับมีกิ้งก่ายักษ์ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านซ้ายตัวนี้คือสวนบอนไซนะครับที่อยู่บนหลังเต่าบนหลังมังกรนะครับเป็นเต่าทรายไม้ที่คอยาวที่สุดในโลกนะครับสกายวอล์กบนขวามือน้องๆสามารถขึ้นไปเดินได้นะครับระยะทางสกายวอล์กที่นี่ห้ากิโลนะครับ แล้วก็ข้างบนขวามือตัวนี้เขาเรียกว่าศาลาเทวดานะครับจะมีหลวงพ่อสุขใจให้น้องๆขึ้นกราบไหว้ขอพรด้วยนะครับ
ได้เหมือนกันนะ
ส่วนด้านขวามือตัวนี้คือมินิสโตนเฮนจ์นะครับเป็นหินจำลองมาจากประเทศอังกฤษนะครับ
กัสดิษจะไปไหม กัสดิษ บาร์บี้ แล้วมันเพื่อน
แล้วก็ที่อยู่ในกรงด้านซ้ายมือด้านขวามือตัวนี้คือมะพร้าวทะเลนะครับสามสิบปีออกลูกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เจ็ดปีลูกถึงจะสุกนะครับ
เอ้นี่ไงเดี๋ยวไหนวะ นี่เหรอ เป็นใบไม้ตรงนี้
มันเร็วมากเลยอะมองอะไรไม่ชัดเลย
กัสดิษกัสดิษ
ถัดมาด้านขวามือตัวนี้นะครับมีต้นกล้วยไม้ด้วยนะครับกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนึ่งปีเขาจะออกดอกแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านขวามือตัวนี้คือสวนไม้ด่างนะครับจะมีต้นงิ้วด่างต้นหมากด่างแล้วก็ต้นปาล์มด่างก็มีด้วยนะครับ
ปันดาขึ้นมา
ส่วนด้านซ้ายมือตัวนี้เดี๋ยวพาน้องๆเข้าชมด้วยนะครับตัวนี้คือสวนตะบองเพชรสีนะครับ
จามารีจามารี เนี่ย
แล้วก็ด้านล่างตัวนี้คือสวนปาล์มนะครับมีกันหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ส่วนด้านขวามือตัวนี้คือต้นชวนชมนะครับ ชวนชมที่นี่เขาทำเน้นโชว์รากนะครับแล้วก็โชว์ดอกด้วยนะครับ
ปลูกยากนะแบบนี้นะดูแล
ขวามือตัวนี้กล้วยด่างก็มีนะครับด้านซ้ายมือเรานะครับ
แพงนะโชว์ลากอ่ะ นี่สรุปว่าเธอไม่ต้องทำอะไรอยู่แต่ชวนชม ทำวันทุกวันอ่ะแต่มันรดน้ำไม่ทุกวันไม่ใช่เหรอ ดูเนี่ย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 สับปะรดสีมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาดูแลทุกวันเห็นบ้าง
แล้วก็ด้านซ้ายมือที่อยู่ในกรงนี่คือมะพร้าวทะเลนะครับกำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับ แล้วก็ด้านขวามือตัวนี้คือชวนชมรากสีทองนะครับ
เขาบอกว่าปลูก
ถัดมามีต้นตะบองเพชรหรือว่าต้นเนินผังทองนะครับแต่ละต้นเขาจะมีอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยนะครับ
เขาก็บอกปลูกในกระถางก็ไม่ฟังตั้งอะไรไอ้โง่ กระบองเพชร กระบองเพชร
แล้วก็ด้านนี้คือสวนสับปะรดสีนะครับแล้วก็สับปะรดดอกด้วยนะครับ
ปันตาขึ้นมา
สับปะรดสีพวกนี้เขาเน้นโชว์ใบนะครับไม่ค่อยออกลูกกันเท่าไหร่แล้วก็ใช้จัดตำหมากได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือคือสับปะรดดอกนะครับที่กำลังออกดอกข้างด้านซ้ายมือเรานะครับ อ่ารถจะขึ้นนอนแล้วนะครับน้องๆจับให้ดีๆนะครับ ระวังของร่วงแล้วครับ
จับแบบตาไว้จับแบบ
ลมแรงมาก
เอ้ย
แล้วก็ด้านนี้คือสวนกระถางต้นไม้นะครับ เป็นโรงเพาะชำพันธุ์ไม้ในร่มด้วยนะครับ แล้วก็กระถางต้นไม้ที่นี่พนักงานปั้นเองหมดเลยนะครับ จะมีผู้ครับ
โอ้ยยีฟันลงไปลงไป ยีฟันนะแบบนี้นะ
โอ้ย
สวยวางรอบๆอ่ะเนาะ
เตะแตกอ่ะ
ก็สัญญา
แล้วก็สองฝั่งด้านนี้คือสวนกระบองเพชรสีนะครับกระบองเพชรหัวสีนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ก็นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ
ใช่นะ
แสงสว่างมากอ่า
มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับด้านขวา
ไหนวะ ไหนวะอ๋อนี่เหรอใช่หรือเปล่าไม่ใช่
เคยจะซื้อไปอันหนึ่งแต่อีเลี้ยง ไอเนี่ย ไอเนี่ย ทำไมกระบองเพชรมีขน
เฮ้ยกระบองเพชรลอยฟ้า
ปฏิทำไมกระบองเพชรมีขน
ถัดมาด้านหน้าตรงนี้คือสวนนานาพันธุ์นะครับจะมีนกฟลามิงโก้ด้วยนะครับ
โตแล้วมันโตแล้วมันโตแล้วมันขึ้นเอง
สว่างมาก
ด้านบนขวามือตรงนี้น้องๆสามารถไปเดินได้นะครับจะมีปลาฉลามให้น้องๆชมอยู่ข้างบน ห้าสิบสาม สายพันธุ์เลยนะครับ ซ้ายมือต้นใหญ่นี่คือแม่นยักษ์นะครับ มาจากประเทศปารากวัยนะครับ มาครับ ตอนนี้ไดโนเสาร์ที่สวนจะมีอยู่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สายพันธุ์นะครับ มันไปมากเป็นพันตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถข้างในขวามือตรงโน้นนะครับ ให้ลงถ่ายรูปนะครับ
ถ้ามามาเที่ยวแบบธรรมชาติโอเคอยู่ เนี่ยเนาะ เนาะมาดูต้นไม้มาอะไรเงี้ยเพราะมันยังไงไม่ร้อนลมมันพัด
ดีนะได้ข้าวฟรีอ่ะถ้ามาแล้วมันมันต้องเสียตังค์
สองร้อยอ่ะ
มาที่มาถ่ายรูปอ่ะ
แต่เคยอยู่ เดี๋ยวไปนั่งรถประกอบ
อะไรก็ไม่รู้เข้าตูดไปไหวอ่ะ
เดี๋ยวต้อง
ใครปล่อยวางปล่อยวางไม่ได้หรอก
ลองที่อะไรคนก็ด้วยไง
เอ้า
เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด อ่าถึงแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งเราจะมาขึ้นรถตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบนะครับ มาขึ้นรถตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคอย่าลืมสิ่งของบนรถนะครับเอาลงให้หมดเลย นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือต้นนี้คือต้นปาล์มนะครับลำต้นที่มีขนนะครับปาล์มเขาฤาษีนะครับ
ลำต้นที่มีขน
ตัวนี้มาจากประเทศคิวบานะครับ
ลำต้นที่มีขน
ครับเป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ที่โตยากมากเลยนะครับต้นตรงพวกนี้หนึ่งปีเขาจะโตแค่เซนเดียวนะครับไม้พวกนี้นะครับ ตรงนี้
เรื่องอยู่แถวนี้ ไปส่งไฮโดวะ ไปส่งไฮโดนะมันมีไฮโด
แล้วก็อยู่ข้างในตัวนี้นะครับ มีที่พักด้วยนะครับ ให้ลูกค้านะครับเป็นรีสอร์ทเลยนะครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยด้านนอก
ฝั่งด้านซ้ายมือเราพักได้สองท่านพร้อมอาหารเช้านะครับ ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
สวยงามดูบ้างอ่ะ
ไอ้แว่นไอ้แว่น ขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็จุดจอดรถชมวิว
ก็ตอนไหนตังค์มันกี่บาท
มันก้มถ่ายหลังได้
ใจงวงไม่ก็ขาดลอยเลยบองเพชรกระบองเพชร
ส่วนกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นจุดขายต้นไม้นะครับ ใช่ครับ ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดบริการขายต้นไม้นะครับ